ทุกคนค่ะตัวนี้นะคะคือหัวเชื้อเปิดผิวนะคะ เป็นตัวใหม่ของแบรนด์เรานะคะ ของแบรนด์ของ aura vip นั่นเองทุกคนตัวนี้คือใช้ดีมากนะคะ ใครนะคะที่มีครีมอยู่แล้วก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ร่วมได้ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ครีมขาวไวคูณ2นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเปิดผิวราคาแค่199 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าจึ้งมากนะทุกคน ถ้าอยากขาวไวแนะนำว่าให้ใช้คู่กับหัวเชื้อผิวขาว aura vip บวกเลยค่ะเซตนี้นะคะ 7-14 วันเท่านั้นรู้เรื่องเลยฝากด้วยนะคะทุกคน
โอ้ดูออเดอร์ ดูออเดอร์ตรงกลาง
ออเดอร์ฉับมาก ใครอยากขาวก็สามารถ สั่งได้เลยนะคะ